แต่น้าสาวฉันเป็นคนใจดำเป็นคนโหดเหี้ยมทารุณ เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจ แย่งชิงความรัก ไปจากลูกทั้งสองคนคือฉันมีน้องสาวอยู่คนหนึ่งชื่อพิมพิลาไลยตอนนี้อยู่ในรั้วในวัง และจะอยู่ดีกินดียังไงฉันก็ไม่รู้ ส่วนฉันเองต้องพาแม่หนีขึ้นไปอยู่บนเขา นะฉันสงสารแม่ ฉันมาในครั้งนี้ฉันเป็นห่วงราชบัลลังก์ฉันเป็นห่วงเสด็จพ่อที่กำลังหลงมอมเมาติดยาฝิ่นติดกัญชาโอ้โห ก็เพราะแม่เลี้ยงคนนี้มันมอมเมา มันต้องการจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้มันต้องการให้โขมพัดลูกชายของมันเป็นใหญ่ฉันไม่ต้องการให้คนอย่างนายโขมพัดครองแผ่นดินนี้หรอก ฉันจะต้องไปพบพ่อไปพบแม่เลี้ยง วันนี้ได้รู้ได้เห็นกันทีว่าใครจะเหนือกว่ากัน กริดครับ เราเข้าไปในเมืองกันเถอะนะจะได้ไปรู้เรื่องรู้ราว ว่าความจริงของฉันนั้นมันเป็นอยู่ยังไง เออเอาเลยครับผมจะตามคุณไป แต่นะกริดถึงไงไงเธออย่าหนีฉันไปไหนนะเธอต้องอยู่ใกล้ๆฉันนะ ฉันมีความสุขที่สุดเมื่ออยู่ใกล้ๆเธอไง บอกตรงๆว่าฉันขาดเธอไม่ได้ ยิ้มอะไรอ่ะ <laughs> มันเดี๋ยวนะ เขารักเธอเฮ้ยไม่จริงหรอก คนอย่างองค์หญิงจะมารักเราเด็กคิกคอกนั้นเป็นไปไม่ได้ เธอคงจะนึกว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกคอกนา ไม่หรอก เขาไม่รักเราหรอกจริงไงบางทีเขาแรงดีใจเราแต่ว่าเราต้องลองใจต้องไปแลกกันเรื่อยๆในข้าไปที่ว่าจริงไม่จริงตามที่น้องแพร่ทองบอกว่าแกเป็นธิดากษัตริย์เป็นจริงไหมถ้าข้าไปที่เออข้าข้าไปน้องไปเพื่อว่าความจริงมันเป็นความจริงขึ้นมา ได้รู้ว่าเขารักเราได้มีความทุกข์กันมั้งโม่เรา งอตัดใจแพร่ตัดสินใจแพร่ทอง บัดนี้ต้องนำหน้า เมื่อตัดสินใจแพร่ทองนี่ต้องนำหน้า น้องนำพาผู้ชาย นาเข้าสู่ควายพระทาน ในประตูรู้จักพลักตะวันเธอเดินป้านประตู ออกเข้าสู่ในเวียงวัง มาพวกเราเข้าไปในราชวังได้แล้วเร็วหน่อย พอมาถึงวังบังคมนั้นลงสมบัติ มาถึงวังบังคมนี้กรมกราบาทกษัตริย์ทอดพระเนตรบัดนี้สังเกตฮะ เห็นนู่แปรมาแก่ที่ปรางพระองค์ราชาไทยตามเรือความใหญ่ เออ นั่นแพรทองใช่ไหม ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อ เออ หวัดดีแพรทองเอ้ย สวัสดีค่ะเจ้าแม่หอใต้ อ๋อยังเคารพมันอยู่เหรอไม่ ขี้เกียจเคารพ สบายดีหรือโขมพัด อ๋อสบายดีจ้า พาชู้มาด้วยเหรอ ไม่สำคัญหรอกเรื่องนั้นนะ มันเรื่องของเทวดาหมาไม่เกี่ยวแน่ ควังเด็ดพ่อควังดู มันเอาชู้มาแล้วมาด่าผม ดูสิ ไอ้หมอนั่นหุ่นมันกิ๊กก๊อกจะตายไป ไอ้กระจอกข้างถนน ดูลูกท่านที่เบคะ งามหน้าไหมล่ะ คบผู้ชายเป็นเพื่อน สงสัยจะเป็นคู่นอนชั่วครั้งชั่วคราวละมั้งถามดูสิผัวมันใช่ไหม ไม่ต้องถามก็ได้ ขอให้นึกซะด้วยว่าไม่ใช่ผัวค่ะ ถ้าผัวเราแต่งงานกันแล้ว นี่มันคู่นอนชั่วครั้งชั่วคราวชู้ค่ะชู้ วันนี้ฉันนึกสนุกกับเขา นะเขาฉันก็นอนกับเขาพรุ่งนี้ฉันสนุกคนอื่นก็นอนกับคนอื่นมันไม่สำคัญหรอกมันไม่ไปไหนซะไม่มีใครมา ยุ่งมาหยิบของฉันหรอกไม่มีใครมาขุดไปฮะแม่หอใต้ แม่พาแต่ของแม่หอใต้เถอะ แต่ขอให้แม่หอใต้เชื่อเถอะค่ะว่า นะ สมบัติฉันน่ะ สมมติว่าฉันมีผัวนะฉันมีชู้เนี่ย ผู้ชายที่ฉันจะทอดกายเชยชมนั้นต้องมีผู้ชายคนเดียว ไม่ใช่ผู้ชายหลายคนแล้วไม่ต้องแย่งคนอื่นดูสิดูสิ มันหาว่ากูแย่งผัวเขา ก็ใช่สิ โธ่เอ้ยแกน่ะแย่งทุกสิ่งทุกอย่าง นะแย่งผัวไปจากแม่ของฉันแล้วยังแย่งพ่อไปจากลูกเสด็จพ่อน่ะนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็น มัวแต่มั่วยุ่งอยู่กับยาเสพติด จนเสด็จแม่หอเหนือแม่ของฉันเองต้องวิกลจริต แล้วก็จบชีวิตรู้ไว้ด้วยว่าตอนนี้เสด็จแม่ฉันเสียชีวิตแล้ว แกโกหก โกหกเท็จจริงนะเป็นเรื่องของฉันกฤษค่ะ เข้าไปเคารพเสด็จพ่อซะหน่อยสิคะ เคารพแต่รูปร่างของท่านเถอะนะ แต่กฤษอย่าไปเคารพน้ำพระทัยของท่านเลยท่านเป็นคนที่เหลวไหล มั่วแต่ยาเสพติดแล้วก็หลงเมียน้อย ไม่สำคัญหรอกไหวทั้งเรือนร่างแล้วก็จิตใจ เออกราบ ถวายบังคม เออสวัสดี สวัสดี โอ้ไอ้ไรอะเนาะ ไหนขอกัญชาสักบ้อง เอามาสักบ้อง เดี๋ยวค่ะหม่อมฉันจะไปเอามาให้เอาเลยไปคะ ให้แดงหน่อยเลยนะ อ่ะ ร้อยแล้ว ตั้งตั้งเอ้ยตั้งตอดพ้นกันแน่นหมดแล้ว จัดแกใจดีจริงๆ ตั้งลูกตั้งเมียรบกันหมด กำลังด่ากันยุ่งแกกับลำได้เรื่องทุบกันจ้าเท่านี้ เฮ้ยจัดแน่นดูจริง เฮ้ยทุ่มใส่ซาเล่งได้แต่แต่กัญชาอย่างเดียวนี่นะไอ้อื่นเล่งไม่ได้ เสด็จพ่อเพคะ ทรงตัดสินพระทัย นะ พูดสักคำใช่ไหมคะ แม้ว่าในขณะนี้เด็จพ่อจะทรงคุ้มดีคุ้มร้ายอยู่แล้วตัดสักคำใช่ไหมคะว่าใจลูกเมียหลวงหรือลูกเมียน้อยครองเมืองกันแน่ ป่วยกันไม่ต้องพูดหรอกอ๋อน้องพิมพ์มาพอดีเลยสวัสดีครับพี่แพรกลับมามาเมื่อไหร่คะ เออมาเมื่อครู่เองจะน้องพิมพ์ พี่อย่าไปพูดกับพ่อเลยค่ะไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวหรอก เขาไม่สนใจกับเราหรอก ตั้งแต่พี่พี่แพรจากไปอ่ะเสด็จพ่อไม่เคยโผล่ไปถามข่าวเลยค่ะ จะไปถามน้องสักคำว่าอีพิมพ์แม่มึงไปไหนอีพิมพ์รู้ข่าวแม่มึงบ้าแล้วแก้ผ้าแก้ผ่อนหรือยังไม่เคยไปถามเลย ทั้งเด็ดพ่อเสด็จแม่หอใต้ทั้งเจ้าชายโขมพัดไม่เคยสนใจ นะทั้งทั้งที่เราเป็นพี่น้องกัน ฉันเสียใจค่ะเด็ดพ่อไม่เคยสนใจในเรื่องนี้ ถึงขนาดนั้นจะเหรอน้องค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะแนะนำให้เธอรู้จักกับผู้ชายคนนี้ซะก่อนนี่เขาชื่อนายกฤษองครักษ์ของพี่ พี่กฤษค่ะครับ เอ่อนี้น้องสาวของเอ่อของแพรค่ะครับสวัสดีครับเจ้าหญิงพิมพิลาไลยสวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักกับเอ่อคุณพิมพิลาไลยเช่นกันค่ะ อย่าจีบนะครับ อึ้งแล้วอึ้งแล้ว <laughs> รู้จักอึ้งขัน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ของเราตัดน้องไว้เพื่อนี่ เออกันตกลงมากันลั่งแล้วหักคอลุดเอาต่างผีต่างน้องเหมือนกันแหละ เออได้เรื่องในของเรา อืม เออแล้วพี่พิมพ์ละจ๊ะ เออแล้วก็น้องพิมพ์ละจ๊ะตอนนี้น้องมีองครักษ์หรือยังอ่ะ ยังค่ะไม่เป็นไรเหนื่อยก็มีนุ้ยเท่งก็มีเออเอาให้ผมเป็นองครักษ์อ่ะคนอื่นไม่ต้องดูดูไอ้ปืนนี่จะมักแล้ว คนไหนชื่อเนยอ่ะ โอ้ยกมือเลยเหรอ เหนื่อยเหรอเนี่ยครับเจอเหนื่อยครับ <laughs> หล่อดีเนี่ยทำไมหน้าแหลมมันก็ยุงก้นปล่องอ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยอผมค่ะ แล้วคนไหนชื่อนายนุ้ยผมเองครับคนหลังชื่อเท่งเหรอครับครับผมชื่อเท่งครับ อืม หน้ามันนกเงียกนะอ่าขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณที่ยอผมครับ จากนั้นดูจริงได้อง <laughs> ไปเธอไปนั่งข้างหลังก่อน เดี๋ยวนี้พี่แพรพี่แพรลองถามเสด็จพ่อดูอีกครั้งสิ นะเสด็จพ่อได้สติสัมปชัญญะได้ยังให้ท่านตัดสินว่าจะให้ใครครองเมืองกันแน่ แต่น้องขอสนับสนุนพี่แพรอย่างเต็มที่เลยค่ะ นะ ขอบใจเธอมากนะน้อง ถ้าโดนหัวคะแนนคนอื่นเข้ามายุ่งแล้วล่ะก็ คงจะได้เรื่องกันละคราวนี้ ฟังดูสิ ฟังดูสิเพคะลูกของท่านฟังดูสิเออ ขอ กัญชาอีกบ้องอ๋อ ลำแต่เรื่องกัญชาแล้ว แกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอื่นทำใจโลกอีเราพี่ครับมันพันปลื้อเขาอีจริงอีแยงเรื่องบัลลังก์เรื่องเมืองแกไม่เกี่ยวขอขออีกบ้อง มันมันมันชาชาแล้วค่ะเชิญทางนี้ค่ะ เอาเธอยัดให้ด้วยนะเออเอาไม้แยงกับเอาจุดไปเลย ชื่นใจเลย อืม กลุ้มใจเหลือเกินดูเสด็จพ่อของเราแล้ว ไม่รู้จะทำไงดี นี่เธอเธอไม่ต้องมาพูดมาเย่อหยิ่งจองหองหรอก แม่แพรเอ้ยเธอคิดว่าเธอจะได้หนุ่มต่างเมืองมาที่นี่เธอนึกว่าแน่นะ ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ ที่เธอนำมาเป็นคนดีอะที่เธอนำมาเนี่ยมันเรื่องของฉัน จะให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่า ใครจะดีใครจะชั่วใครจะเป็นผู้ครองเมืองกันแน่ พวกแกถ้าหากว่าพวกแกได้ครองเมืองจะต้องคอร์รัปชัน พวกมันเลือดพวกแกมันเลือดคนรับชัน เลือดช่อโกงกามพันธ์ นะไอ้มารหัวขนติดมาตั้งแต่แม่ของแก โถ่เฮ้ยมันดูถูกเสด็จพ่อ แกถ้าไม่ใช่ลูกเสด็จพ่อแล้วมีหวังฉันฆ่าแกตายแน่ แต่สายเลือดมันก็เป็นสายเลือด ที่เห็นแก่ตัวเลือดริษยาเลือดแม่เลี้ยง ตั้งแต่แกโผล่ออกมาจากท้องมองโลก นะ แม่ของแกเริ่ม ออกลายทันทีเลย เบียดเบียนพวกเราทุกวิถีทางพยายามมอมเมาเสด็จพ่อติดฝุ่นงอมติดฝิ่นหรือว่าติดกัญชางอมแงม เพื่อต้องการจะครองเมืองใช่ไหม อีแผลมึงดูถูกกูนี่หว่าใช่ เพราะฉันมองตาก็รู้ใจ ว่าแกจะมองไงกับฉันคนอย่างฉันฉันทายใจแกถูกว่าแกสองคนแม่ลูกจะคิดการใหญ่ นะเพื่อให้แกได้สมใจทั้งทั้งที่ไม่สมควร สำหรับตอนนี้ก็หมดเวลาการแสดงไว้เพียงแค่นี้ ขอพี่น้องกลับไปบ้านมีความสุขกันทุกๆคน ผมแสดงไปกว่าก็จะแสดงไปอีกก็คงจะไม่ไหวนะครับเพราะเรี่ยวแรงสุขภาพมันไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ ไว้ปีใหม่นะครับพบกันใน ระบบเสียงเพลงที่สนุก ที่ผมจะได้ออกร้องเพลงโชว์ตัวพร้อมด้วยโฆษกดาวตลกเต็มเวทีสนุกแน่เมื่อดูวงดนตรีแม่ไม้เพลงใต้ที่ยังเทปมิวสิก โดยคุณอนุชิตสกุลอมร เป็นผู้นำเดินสายทั่วภาคใต้ในเร็วๆนี้ มาแสดงที่นครเมื่อไหร่พี่น้องให้กำลังใจด้วยสำหรับหนังปฐมลูกในบ้านหลานในจังหวัดนะครับอุปการะไว้ด้วยขอบพระคุณมากครับ